ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนการใช้เน็ตฟรีโดยโปรแกรม oprnvpn คุณต้องมีสองโปรแกรมนี้นะครับ อี เอ็กซ์ ไฟ Explorer ครับผมเมื่อกี้ผมอัดไปคลิปหนึ่งมันโปรแกรมหน้าจอมันไม่ติด เดี๋ยวผมมาสอนแบบละเอียดเลยแล้วกัน ก่อนอื่นก็ต้องมีสองโปรแกรมนี้ครับ เดี๋ยวไว้โหลดใต้คลิปผมก็ได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ โอเคไหม oprnvpn กับ อี เอ็กซ์ File อี เอ็กซ์ File ไว้แตกไฟล์ ไม่ยากครับ ไม่ยาก ดูซะก่อน ดูให้จบนะ คุณจะเข้าใจก่อนอื่นก็ต้องเข้าไปที่ Google นะครับ Google ไฟล์สิบโมงผมสมัครไปแล้วด้วยเมื่อกี้นี้ติดง่ายด้วย โอเค ซี ที วี พี เอ็น นะครับ ซี ที วี พี เอ็น <coughs> พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ จะขึ้นหน้าตา กดเข้าไปเลยครับ อย่าช้า เดี๋ยวคลิปยาว โอเค อันนี้ก็เป็น วี พี เอ็น เครื่องนะครับ ที่ผมแจกเพื่อนๆใน YouTube นะครับ ครับผม ผมจะทำให้มันเป็นถาวร วี พี เอ็น เครื่องนี้ แต่อันนี้ผมสอนการสร้างแบบ Open ง่าย ไม่ยากครับ ไม่ยากดูก่อน ครับผม อันแดงๆนี่คือไฟล์ไม่เปิด เจ็ดโมง แปดโมง เก้าโมงไม่เปิด สิบโมง โอเค เปิดอยู่ ก่อนอื่น อ่า โอเค สิบโมง กด กดสมัครเลย ตอนนี้ สิบโมงยี่สิบห้า ไม่รู้จะทันหรือเปล่า แต่ผมสมัครเมื่อกี้ผมอัดไปคลิปหนึ่งมันพอจะไปโพสต์มันไม่เห็น โปรแกรมเครื่อง เครื่องเหมือนเครื่องรุ่นเก่าครับ โอ ยู โอ ยู นี่เป็น หนึ่งจุดสอง ชื่อคนใช้ รหัสผมขอใส่หนึ่งสองนะครับ หนึ่งสอง กดไปเลย ไม่รู้ว่ามันจะทันเขาหรือเปล่าครับผม โอเค ได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมขอก๊อปครับ สมัครไฟล์สิบโมงนะครับ จำไว้ให้ดี จำไว้ให้ดี จำไว้ให้ดีนะครับ ไฟล์สิบโมง อ้าว ขอก๊อป username username คือตรงนี้นะครับ แต่แท้ที่จริงเราก๊อปไปหมดก็ได้ ไว้ในโน้ตนะครับ สมุด แต่อันนี้ผมขอก๊อปจาก username ไฟล์สิบโมงนะครับ ครับแล้วก็มาดูนี่ นี่นะครับ ตรงนี้ผมก็เอา username ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเข้านี่ โหลดโหลดตัวนี้นะครับ แปดสิบ ลงท้าย แปดสิบ นะครับเพื่อนๆ แปดสิบ ดาวน์โหลดปุ๊บ ครับ โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ออกไปเลยครับ ทีนี้ออกไปเลย ครับผม แล้วก็ตอนนี้เราจะได้ใช้ ex file ex file เพื่อทำการแตกไฟล์นะครับ ex file ก็กดเข้าไปปุ๊บ กดเข้าไปเฉยๆครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก กดเข้าไป ไม่ต้องไปหามันเลยครับข้างบน ให้เพื่อนๆเลื่อน อ่ะ เนี่ย ลงมาเห็นไหม หนึ่งดาวน์โหลด เนี่ย เห็นไหมครับ หนึ่ง โฟลดาวน์โหลด เมื่อกี้ผมก็แตกไปแล้ว แต่นี่มาสอนอีก กดติ๊กนี่ครับ ติ๊กถูก ติ๊กถูกแล้ว เห็นสามขีดข้างล่างไหมครับ ขวามือ ภาพ เนี่ย แตกไฟล์ เห็นไหมครับ พอมาแตกไฟล์ แตกไฟล์นี่ ครับผม เลื่อนลงมาแล้วก็ เนี่ย กดติ๊กถูกใช่ไหมครับ มากดสามขีดข้างล่างปุ๊บ กดแตกไฟล์ครับผม กดเลือกแตกไฟล์ ให้เลือกเส้นทางนะครับ เลือกเส้นทาง มันจะเลือก เอส ดี card ใช่ไหมครับ เรากดตรง เอส ดี card อีกครั้งหนึ่ง มันจะขึ้นให้เราเลือกไปโฟลเดอร์ไหน ผม ผมเลือกดาวน์โหลดแล้วกันครับ เดี๋ยวผมหาก่อน โอเค นี่ครับ อยู่ในดาวน์โหลด ครับผม ให้กดตกลงนะครับ ข้างล่างขวามือมันจะมีคำว่าตกลง ด้านล่างสุด ผมจะเลือกดาวน์โหลดแล้วเมื่อกี้ อ่ะ โอเค มันจะขึ้นอย่างนี้ เรากดตกลงอีกครั้งหนึ่ง มันจะ random โอเค มันจะแตกไฟล์ เมื่อกี้ผมสมัครไฟล์ สิบโมงนะครับ ผมก็ username ไปแล้ว username ก๊อปไปแล้ว ครับผม ตอนนี้เสร็จแล้วครับ แตกไฟล์ เสร็จแล้ว เรากลับมาเข้า เนี่ย เข้าไปเลย Open นะครับ Open ของเพื่อนๆมันจะมีสามขีดข้างบนขวามือนะครับ ให้กดติ๊กเข้าไป ปั๊บ มันจะขึ้นอย่างนี้ นี่ มาเข้าตรงนี้นะครับ L M P O R T ครับผม กดเข้าไปเลยหนึ่งที ปั๊บ กดเข้าไปปุ๊บ เข้าใหม่ครับ ของเพื่อนๆมันจะมีสามขีดข้างบน ให้กดสามขีดข้างบนนะครับ ปั๊บ ของผมมันเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าเมกา เนี่ย ให้กดตรงนี้นะครับ L M O P R D ครับผม หนึ่งสองสามให้เลือกเอ่อ from เอส ดี card เหมือนเดิมครับ L O P C เอ่อ เห็นแต่ เอส ดี card นี่เลือกปุ๊บปั๊บ เมื่อกี้ ครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมแตกไฟล์มาแล้วใช่ไหมครับแตกไฟล์ อันนั้นหมดแล้วไม่ได้ใช้แล้ว ex ตอนนี้แตกไฟล์มาปุ๊บเนี่ยอยู่ในดาวน์โหลดเอาใหม่เอาใหม่ผมแตกไฟล์มาไว้ดาวน์โหลด เอาใหม่ครับเอาใหม่ ครับผมสามขีดข้างบนของผมเพื่อนจะอยู่ข้างบนนะครับสามขีด เนี่ย เอส ดี card ปุ๊บเข้ามา ผมเข้ามาตรง เอส ดี card หาไฟล์ดาวน์โหลดครับผมแตกไฟล์มาไว้ดาวน์โหลดเพื่อนๆอาจจะแตกไปไว้ไหนแต่ผมแนะนำให้ไว้ดาวน์โหลดมันจะเหมือนผม กดไปเลยครับนี่ดาวน์โหลดดาวน์โหลดใช่ไหมครับ นี่แปดสิบลงท้ายใช่ไหมครับเมื่อกี้เนี่ยนี่ ครับผมกดเข้าไปหนึ่งทีนะ ไฟล์สิบโมงใช่ไหมครับ นี่นะครับสิบโมง เลือก เลือกคุณสมัครไฟล์เท่าไหร่ก็กดตัวนั้นนะครับ กดผมกดสิบโมงแล้วปุ๊บ เห็นไหมครับ ด้านซ้ายมือมันจะ มันคล้ายๆบอกว่ากดเซฟนั่นแหละครับ ซ้ายมือนะครับผม S E L E C T เนี่ยผม พอผมกดไฟล์สิบโมงปุ๊บมันจะขึ้นมาอย่างนี้ข้างบน แล้วมากดตรง S E L E C T อีก หนึ่งครั้งปุ๊บมันจะเด้งเข้ามานี่อ่า อันนี้เป็น username เดิม username เดิมผมสมัครเมื่อกี้ เนี่ยเดี๋ยว เอาที่สมัคร โอ ยู ใช่ไหมครับ โอ ยู รหัสของผมคือหนึ่งสอง ครับผมประมาณนี้อ่าโอเคเราไม่ได้ใส่อะไร เรา copy ใช้ชื่อมาแล้วก็กด เดี๋ยวถ้าผมขอปิดปิดอินเทอร์เน็ต ให้ปิดได้ไหมเนี่ย ปิดได้ไหมวะ หมายถึงเมื่อกี้นี่ผมปิดเน็ตแล้ว วิดีโอมันเสียหาย มันยังไงวะเดี๋ยวเนาะผมขอกดเชื่อมต่อเลยแล้วกัน จะไม่ลองปิด ดูนะครับ กดเชื่อมต่อปึ๊บ ฉันตกลงนะครับติ๊กถูกแล้วก็กดตกลงปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บเชื่อมต่อแล้วครับขึ้นกุญแจโอเค อย่างนี้ ไม่ยากใช่ไหมครับ ทำตามที่ผมบอก แล้วจะ เล่นได้หมดทุกอย่างครับเนี่ยมาดู ก่อนอื่นเรามาเข้านี่เลย YouTube อ่า ครับผม ง่ายๆไม่ยาก เข้าไป YouTube นะครับ เมื่อกี้อย่างแรงเลยครับ แต่พอมาดูเออแรงเหมือนกันนี่ก็แรง นี่คลิปนี้นะครับ คลิปเป็น วี พี เอ็น เครื่องถาวรนี่ ครับผมเป็นของผมเอง ผมทำให้เป็นถาวรได้ ทุกคนใส่เข้าไป นี่ผมยังเล่นอยู่เลยเมื่อกี้นี่ผม นี่แต่ผมมาสอนตัวนี้ด้วยเผื่อของเพื่อนๆไม่ติดแล้วก็มาทำอย่างผมเพิ่มอีกได้ เน็ตแรงครับ แรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง หมุนติ้วติ้วติ้ว มันไม่หมุนหรอกครับ เมื่อกี้มันเข้าแบบอย่างแรงเลยนะครับ
อึ้งทึ่งเสียวกำลังสอง
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ
ผมจะมิก
เห็นไหมครับว่าตอนนี้มีการ
ของผมมันมิกได้แค่สี่ร้อยแปดสิบพี
ชกมวยกันระหว่างคนกับงูครับ
ดูดูดูความแรงของสัญญาณ
งูจงอางครับตัวเป็นๆครับ
สีแดงสีขาวนี่คือพุ่งปื๊ดปื๊ดเลย
และนี่แหละครับคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมมาที่หมู่บ้านโคกสง่า
สี่ร้อยแปดสิบพีครับ
อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นครับคุณผู้ชม ซึ่งที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ หลายๆ คนก็รู้
เครื่องเนาะเครื่อง เราอะไรเนาะ ไม่ได้นะครับผม กดติดตามผมด้วยครับ ติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืม รออัปเดตคลิปใหม่ๆเยอะครับ เดี๋ยวผมสอน ไม่ต้องห่วง สอนแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ให้ทุกคนไปใช้ได้ อืม แรงอยู่แล้วครับ บอกว่าแรงมั้ง สี่โมงเมื่อกี้ยิ่งแรงครับ นี่มันสมัครรอบสอง ครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าวิดีโอนี้ แล้วมันปิดยังไงวะเนี่ย ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมี คลิปใหม่ๆลงอีก เยอะ ครับ การสอนใช้เน็ตฟรีเอาแบบง่ายๆไปก่อน แบบนี้คือง่ายๆครับ สวัสดีครับ แล้วมันหยุดยังไงว่าหยุดวิดีโอนี่